เอามาเช็ครถ ระบบสวิงแบบ หาที่ไหนบ่ได้ครับพี่น้อง บ่สงวนสิทธิ์พร้อมสวิงแบบนี้ โอ้ง่ายกว่าอีกบ่ต้องออกแห้งพร้อม
ใช่ครับ
อืมไวพร้อมครับเก็บมือย้อน ดึงสวิงนี่ละมือนั่นก็เลย โอ้ยเก็บมือครับต่อไฟแล้วใส่แต่สองดวงนี่กับดวงนั้นเนาะ
อืม
บ่นี่ดอก
ถ้าใจข่อยอยากเอาตัวนั้นมาไว้นี่แหล้ว มันแจ้งคือกัน
สลับบ่ล่ะ เอาบ่ล่ะ
รับก็ดีคือกันเอาตัวนี้ไปไว้หั่น
เออ
ตัวนี้มันแจ้งนะ
เออ
มันสิเห็น ดีกว่ากัน
มันเห็นดีกว่ากันบ่
แต่เมื่อนั้นเปิดอยู่ทางหุ่นยังเห็นฮอดพี่น้อง
เอาสลับก็ได้ เดี๋ยวสิสลับไฟพี่น้องสลับเอาไฟดวงนั้นมาไว้นี่
ข่อยเป่า
อืม
มาเช็ครถไว้
มื้อนี้ว่าสิทำการ เช็ครถมือนึงครับ ช่วงนี้มันเขามันบ่อังปานใดแต่ว่ามื้ออื่นนี่ ทงบักใหญ่เลย ที่จริงมื้อนี้ก็มีงานแหละ
ของไผมื้ออื่น
ฮะ
ของไผแหน่ของไผแดง
พ่อใหญ่แดงพ่อใหญ่เตียงใหญ่แล้ว พ่อใหญ่เตียงเอายี่สิบเก้าแต่ว่ามีใหญ่ตุนดิ ใหญ่กว่าหมู่โอ้เสียแขนยาวก็บ่ใส่มา
เดี๋ยวบาท แต่เรื่องเอามาอีกเอามา
อืม มีแต่ธงใหญ่ๆครับพี่น้อง เกี่ยวเขา
เริ่มบ่ได้ได้อย่าเน้นหมุน
ฮะ
เริ่มบ่ได้ว่าหมุน
<laughs> ซึ่น ซึ่นซึ่นว่าได้เตรียมตัวตั้งแต่วิ่งแล้วแหละ เพิ่นสิไอ้นี่ครับเดี๋ยว อ่า เฮ็ดผ้าปิด กันฝุ่นครับ ครับ อ่ะสวัสดีตอนเช้าครับผมนำ พาพี่น้องเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดครับผม แล้วก็ช่องเพจ ทาง ร็อกกี้ สายจ๊วด แล้วก็ ร็อกกี้ อินดี้ นะครับ แต่ว่าเพจช่วงนี้ก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งปวง บ่ค่อยได้ลงเพจปานใดครับ นี่ครับบรรยากาศ เช็ครถตอนเช้าครับ อินดี้ก็จอดอยู่นี่แล้วครับผม นี่ครับอินดี้เมื่อวานได้ ได้สามเที่ยวครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดครับ มื้อนี้ก็สิได้เช็คเพิ่นเนื่อนครับเปิดเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำมันเครื่อง นะครับ หลังจากที่มื้อนั้นเช็คเปิดเบิ่งแล้ว น้ำบ่ขาดน้ำมันเครื่องบ่ขาดครับเพราะว่าบ่ได้แล่นไกล นะครับผมถ้าแล่นใกล้ๆก็บ่เป็นหยัง นะครับ เสียงเครื่องก็นิ่ม ควันก็มีแค่ตอนเช้าที่สตาร์ทเครื่องพอแต่ใส่หนักๆแล้วก็แล่นไกลๆก็บ่มีควันนะครับ ก็ถือว่า ยังค้ำยังคูนอยู่พี่น้องรถ อยู่นำผมมา สี่ปีนี้นะครับอินดี้ เมื่อก่อนนี่ก็อยู่นำ ญาติของเสี่ยติน อยู่สุรินทร์นะครับผม เพิ่น ขายผมมาเพิ่นก็ไปซื้อใหม่เพิ่นไปเอาเอ่อ เมกาครับเพิ่นไปออกเมกา เพิ่นไปเข้าร่วมงานกับทีมงาน อ่าอีหยังบุอยู่สุรินทร์นะครับเพิ่นไปเอาเมกานะครับคันนี้ก็เลยมาอยู่นำผม แต่ว่าอยู่นำเพิ่นนี่เพิ่นก็ดูแลดี นะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ดูแลเรื่องสีเรื่อง อ่าไอ้นี่ปานใด มาอยู่นำผมผมก็เฮ็ดใหม่ ดูแลใหม่ นะครับ คนเฮาการดูแลรถมักรถรักษารถมันบ่คือกันใจไผใจมัน นะ ลางคนก็ใส่อย่างเดียวลางคนก็ ใส่ไปนำซ่อมไปนำว่างบ่ได้ล้าง นี่คือจั่งเพิ่นนี่ครับ ซ่อมรถก็เก่งขับรถก็เก่ง บ่แม่นว่าญ้องลูกน้องเดะครับ คือ การที่เราเป็น นายจ้างเป็นเถ้าแก่เราก็ต้องเบิ่งว่า คนที่มาเฮ็ดรถให้เรามาขับรถให้เรานี่ คนใด เหมาะที่สุดนะครับ ในการ ทำงาน นะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าก็เอามาเฮ็ดโลดบ่ได้ครับลางคนก็ติดยาลางคนก็ ลักเล็กขโมยน้อยมันมัน อ่าบ่คือกัน นะครับใจคนใจ พวกนี้มันยั่งบ่ได้ครับ เขาเอิ้นว่าใจคนมันหยั่งลึกยิ่งกว่าหยั่งแม่น้ำนะฮะ อันนี้ก็ หลังจากที่ มันแตกมันหักเราก็เชื่อมก็ซ่อมไปครับนี่ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็สิมี มีแบบนี้นะครับค่อยเช็คค่อยซ่อม นะครับผม นี่ ดาม ดามอย่างเดียวพี่น้องดาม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  ดามไว้ครับบ่ให้มันแตกมันหักครับนี่แหละ เฮ็ดไว้จั่งซี้ครับ เพื่อความแข็งแรง นี่นะ อันใดที่มัน เฮ็ดให้มันแข็งได้เราก็เฮ็ดไปนะครับนี่ ยึดช่วยกัน <laughs> ดามจนบ่มีหม้องสิดามคอเพิ่นก็เลยหลายคักพี่น้อง ผมก็ มาดามใส่อันนี้ผมก็มาเชื่อมใส่เพื่อไว้ได้พาดยาง ยางมาพาดจั่งซี้ครับนี่ เฮ็ดไว้ นะครับ มันจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับผม โครงสร้างนะครับ โครงสร้างพวกนี้ เวลามันแตกมันหักเขาก็เชื่อมใส่ไว้ครับนี่มือว่านก็เชื่อมนี่ มันก็ซอยกันยึดซอยกันดึง นะครับ อ่ะเห็นบ่นี่ขนาดเชื่อมไว้มันยังบ่อยู่ครับนี่มันยังขาดเห็นไหมเวลารถมันแล่น รู้สึกว่า เพิ่นจะขาดสูตรใดของเพิ่นนี่เพิ่นคืออ้าออกหลายแท้มั้ง เบิ่งข้างนั้นดูเชื่อมไว้กัน อยู่บ่ครับ ข้างนี้อยู่อยู่พี่น้อง โอ้ยมาขาดพี่วันนี้พี่น้องเอ้ย อืม ขาดพี่บัดนี้เชื่อมเส้นนี้ไว้ <laughs> เอ้ยหาแต่หมองขาด นี่ครับขาดพี่บัด เดี๋ยวเชื่อมนี้ครับ การบ่เชื่อมก็เว้าถึงบ่เชื่อมมันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเชื่อมไว้ซื่อยึดดึงไว้นะ ยืมเทรลเลอร์เพิ่นสองมือครับยืมตัวลากของยันมาเพิ่นสองมือ เพราะว่ารถกระบะผมซ่อมปกติผมจะมีสองตัวนี่ มันต้องใส่รถกระบะลากไงตัวนี้ เพราะว่าคอมันบ่คือหมูคอมันสั่น ครับ นี่ได้กล่องใหม่ครับพี่น้องซื้อกล่องใหม่เพิ่นใหม่ เปลี่ยนกล่องมื้อนี้สิเปลี่ยนสเตอร์สเตอร์ล้อครับ สิพากันเปลี่ยนสเตอร์ล้อแล้วก็ เปลี่ยนไอ้
ที่ได้กินสายป่านถูกเพื่อน
ไอ้นี่คันนี้
มันย่าน
ฮะ
สายป่านตูหนวดเองกิน
ไอ้คันตูนวด
เป็นเอาอุแจมาให้คันนี้นะ
เบอร์ใด เบอร์ใดล่ะ
บ่ได้ดอก
โอ้อันกุญแจเบอร์สิบเจ็ด เล็กอันนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม
คนซ่อมก็ซ่อมไป คนทำความสะอาดก็ทำไป
เปลี่ยนสเตอร์ครับ มันเร็วขึ้นพี่น้อง นิ้วโป้งนิ้วกวักมันก็จะเร็วขึ้นครับเวลามันเร็วขึ้นมันก็บ่ติดแขวเอ้ยบ่ติดบ่ติดข้อ บ่ติดแขว มันก็สิเฮ็ดให้รถบ่ติดข้อครับ โอ้ ฟังพี่น้องเลย โอ้มันจะสอบอะไรออกเต็มเลย วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆครับผม เปลี่ยนบ่ยากครับเปลี่ยนตัวนี้ นี่ เขาก็ชักสเตอร์ออกมาจังซี่เลยครับนานสเตอร์ตัวนี้มันบ่เสียครับเขาก็เก็บไว้ครับผมสเตอร์ตัวนี้ยังดีๆยังใหม่ๆอยู่เขาก็เก็บไว้ครับ เขาเอาตัวนี้มาใส่แทนครับพี่น้องนี่ ใส่เข้าไปเลยครับ จับมา หมุนหาซุบเข้าไป มันก็เฮ็ดให้เร็วขึ้นครับผม บานที่ใส่เมียครับสต็อปยิบกระบอกอัจฉริบีให้แน่ เออเดี๋ยวไปเอาเองก็ได้วะ ในบาท ถ้าจระบีนะครับบ่แม่นว่า ใส่เข้าไปเลย ส่วนมากลูกปืนตัวนี้บ่ค่อยแตก ทน กับ เมินดีพร้อม ลูกปืนตัวนี้ทำงานหนัก แต่ว่ามันแข็งทน แข็งแรงทนทาน เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่ยากพอ เช็ดมือก่อน ใส่ถุงมือเข้าไปก็เช็ดมือ
ดึงออกมาเสร็จติล่ะ
อยู่ทางใดวะ มันออกว่าคือออกง่ายให้ลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ อ่ะเรียบร้อย ใส่ปิ่นล็อกแค่นั้นแหละครับ จบเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ ใส่ปิ่นล็อกเข้าไป เรียบร้อย บานกระชุบเข่า บานก็ตั้งโซ่ ขึ้นเบิง มันก็จะฟื้นๆหน่อยนึง ในการเอาเขา อึ๊บเออ เก็บไว้ครับสเตอร์ ใส่ได้พี่น้องมันใส่ไว้ได้ผมเปลี่ยนออก คันนี้มันซ่าครับสาเหตุที่เปลี่ยนออกคือ มันกินเขาซ่า เปลี่ยนตัวนี้ออกตัวหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนตัวนู่นตัวหนึ่งนะครับนี่ มันก็เลย เขาสิเปลี่ยนเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับ
เอาน้ำใส่ใส่หม้อน้ำ
น้ำเฮานี่ละน้ำเติมมันจะมีน้ำยาหล่อเย็นอยู่ข้างรถดำ แกลลอนขาวๆ เติมเลย ผสมมาเรียบร้อยแล้วผสมน้ำยาแล้ว
โอ้เติมเลยสมเรียบร้อย
อืม เทใส่ขวดก็ได้มันยาก อืม นี่ครับเช้ามากก็ต้อง เช็คน้ำ เช็คน้ำมันเครื่องแต่ว่าน้ำมันเครื่องรถเกี่ยวบ่ค่อยมีปัญหา บ่ค่อยขาดครับ ส่วนมากก็เช็คพากันเช็คน้ำมัน ถ้าบ่มีหัวมีเยิ้มก็ พวกเกียร์พวกหยังก็บ่ได้เช็ค นะครับแต่ถ้าเกียร์มีซึมมีเยิ้มก็ต้องเปิดเบิ่งครับผม เพราะว่าน้ำมันมันขาด แต่ถ้าแบบนี้ละ ง่ายแน่ ขันเขาก่อนไป ยังใส่ตัวล่างเขา บรรยากาศตอนเช้าครับเช้าๆเลยตอนนี้เพิ่งหกโมงครับผม แล้วก็ต้องเช็ครถแล้วครับมีรถเกี่ยวมันก็ต้องเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเฮาไอ้นี่ก็บ่ได้ ถ้าเฮาช้ามันก็เสียเวลาครับเวลามันเกิดปัญหาหน้างาน เฮาก็ แก้ปัญหายากลำบาก นี่คือจังซี่ครับนี่รถเกี่ยวทุกคันต้องเบิ่ง นี่เห็นบ่นี่ รุดแล้ว นี่ ต้องเชื่อมไว้ครับว่านี่ต้องแต้มไว้ ทั้งๆที่ขานี่เปลี่ยนใหม่แต่ผมก็พยายามแต้มไว้ตลอดนะครับ เพื่อเวลาถอดเวลาหยังสิมันก็ถอดง่ายแน่ เชื่อมเพิ่นไว้แต้มไว้ อ่ะ
ซักผ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องๆ เอฟ ซี เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ